สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเลิฟบอลเต็งนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับ วิเคราะห์บอล ที่เด็ดนะครับบอลเต็งนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปี สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็จะมีคู่ที่เด็ดนะครับสามคู่นะครับ สามคู่ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ระหว่างทีมโตริโน่นะครับก็มีโตริโน่แล้วก็ ปะทะ พบกับ เคโมเนเคโมเนเช่นะครับแล้วก็ ทีมเกตาเฟ่นะฮะแล้วก็บาเลนเซีย วัตฟอร์ดแล้วก็เวสต์บรอมวิชนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละคู่กันเลยนะครับว่าจะวิเคราะห์ออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับคู่แรกนะครับสำหรับคู่แรกโตริโน่นะครับกับ เคโมเนเช่นะครับก็สำหรับคู่นี้นะฮะผลงานล่าสุดของเคโมเนเซ่เองก็ ไม่ค่อยมีชัยชนะเลยนะครับช่วงนี้ก็ยังถือว่า พลาดนะครับมีพลาดบ่อย แพ้ทางทีมคู่แข่ง แล้วก็เวลาไปเล่นนอกบ้านเนี่ยชอบจะโดนแบบสวนกลับนะครับ ส่วนโตริโน่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านนะฮะคือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากนะครับอตอนนี้ก็ฟอร์ม อ่าแล้วก็ฟอร์มตกนะครับฟอร์มตกอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่า คิดว่า คืนนี้นะฮะ โตริโน่ก็น่าจะดูดีกว่าเคโมเนเช่นะครับน่าจะ ไปทางฝั่งของโตริโน่นะครับ โตริโน่นะครับคืนนี้นะครับ ในเรื่องของ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ส่วนราคาเนี่ยคู่นี้นะครับเปิดมาที่ ครึ่งความลูกนะครับแล้วก็ ราคาพูเองก็ หนึ่งจุดเจ็ดสาม แล้วก็ ฝั่งโตริโน่นะฮะเคโมเรนเซ่ก็ ห้าจุดสองห้า นะครับ คาดว่าวันนี้โตริโน่น่าจะมีโอกาสที่จะชนะอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะ ดูทุกอย่างแล้วโอเคกว่าเคโมเนเซ่เยอะเลยนะครับคาดว่าวันนี้ เต็งไปที่โตริโน่ครับวันนี้นะฮะสำหรับคู่แรกนะครับ ครับสำหรับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองสำหรับวันนี้นะฮะ ระหว่างทีมเกตาเฟ่และก็บาเลนเซียนะครับในรายการของลาลิก้าของสเปนนะฮะเกตาเฟ่เองก็อยู่อันดับที่สิบเก้านะครับส่วนบาเลนเซีย อยู่อันดับที่สิบแปดนะครับโอ้โห ระดับเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนเกตาเฟ่เองนะฮะก็ไม่ถือว่าเป็นทีมแข็งแกร่งอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าในการเล่นใน บ้านของตัวเองเนี่ย น่าจะมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะนะฮะจากบาเลนเซียได้นะครับหรืออาจจะเสมอนะครับคู่นี้แต่ว่า ถ้าดูฟอร์มของบาเลนเซียแล้วช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะพลาดท่าบ่อยในเรื่องของการไปเล่นทีมเยือนบ้างนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะแพ้นะฮะ คู่นี้น่าจะไปทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับเกตาเฟ่นะฮะน่าจะมีโอกาสที่ได้เปรียบในเรื่องของเป็นความเป็นเจ้าบ้านนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยคู่นี้นะฮะเปิดมาที่เสมอนะครับเสมอ นะครับราคาน้ำเนี่ย สองจุดแปดแปด เท่ากันนะครับคู่นี้ถ้าจะมีการชนะกันจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับ อาจจะเฉือนชนะที่หนึ่งลูกแต่ว่า ดูจากราคาแล้วราคาเท่ากันเนี่ยแบบนี้ น่าจะออกเสมอนะครับแต่ว่าถ้าบาเลนเซียต่อมาด้วยอันดับที่ดีกว่าคืออันดับที่สิบแปดเนี่ยมาต่ออันดับที่สิบเก้าอย่างเกตาเฟ่ที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะ มีโอกาสที่ จะ ดูว่าจะเป็นราคาไหลขึ้นนะครับถ้าเป็นราคาไหลขึ้นที่ควบนะฮะ ควบครึ่งเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะไปทางฝั่งของเกตาเฟ่นะฮะถ้าบาเลนเซียต่อนะครับคือ สามารถนะครับสามารถ เชียร์นะฮะเชียร์ลองไปที่เกตาเฟ่ได้เพราะว่าเกตาเฟ่เนี่ย น่าจะได้เปรียบนะครับ เจ้าบ้านนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นน่าจะดูดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เต็งไปที่เกตลองเกตาเฟ่นะครับที่เสมอนะครับเสมอเกตาเฟ่นะฮะ ครับสำหรับคู่ที่สามนะครับประจำค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ไปที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ระหว่างทีมวัตฟอร์ดและก็เวสต์บรอมวิชนะฮะ วัตฟอร์ดอยู่อันดับที่แปดนะครับเจออันดับที่สิบนะครับโอ้โหอันดับก็ไม่ไกลกันมากนะฮะ สองอันดับนะครับ ฟอร์มการเล่นนะครับของเวสต์บรอมวิชอย่างทีมเยือนเนี่ยช่วงนี้ก็ฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าไปเล่นนอกบ้านเนี่ยมีโอกาสแพ้นะฮะ มีโอกาสแพ้ อ่าอย่างเช่นวัตฟอร์ดเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ มีโอกาสที่จะ มีช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ก็ชนะบ่อยนะครับชนะบ่อยในการเป็นความเป็นเจ้าบ้านนะครับและนัดนี้ก็มาเจอกับทีมอย่างเวสต์บรอมวิชที่กำลังดวงตกนะครับเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ฟอร์มตกเลยทีเดียวนะครับอาจจะไปทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เพราะว่า ราคานะราคาเองนะช่วงนี้ก็ สองทีมเนี่ยราคาเปิดมาแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ เท่ากันอีกแล้วนะครับเท่ากันเหมือนคู่ที่สองเลยนะครับเพราะว่าราคา ผู้เนี่ยต่อกันที่ เสมอนะครับเสมอเลยนะฮะสำหรับคู่นี้นะฮะแต่ว่าความฟอร์มที่ดีกว่าและความเป็นเจ้าบ้านนะฮะ น่าจะมาทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ เต็งไปที่ต่อวัตฟอร์ดที่เสมอนะครับถ้าสามคู่นี้นะฮะคู่แรกเนี่ยโตริโน่นะครับมีโอกาสที่จะชนะส่วนเกตาเฟ่เนี่ยรองก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเสมอนะครับหรือเกตาเฟ่อาจจะมีโอกาสที่จะชนะที่หนึ่งลูกนะครับส่วนวัตฟอร์ดเอง ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเสมอและก็ ชนะที่หนึ่งลูกนะครับถ้าสรุปแล้วก็คือ ถ้าเชียร์ที่เต็งวัตฟอร์ดนะครับเกตาเฟ่เนี่ยสองทีมเนี่ย มีโอกาสที่จะ เชียร์สนุกนะครับเพราะว่า เล่นในเจ้าบ้านกองเชียร์ก็น่าจะคึกคักเลยทีเดียวนะครับ สรุปนะครับสรุปว่าวันนี้ สามคู่นะครับ โตริโน่เต็งไปที่โตริโน่เกตาเฟ่ และก็วัตฟอร์ดนะครับสามทีมนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบดึกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับว่า จะเป็นอย่างไรตามที่วิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับและก็ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ